เช็คเพลาตามระยะ เปลี่ยนแค่ยางกันฝุ่นดีกว่าเปลี่ยนทั้งเส้น
ล้างรถเช็ดรถเนี่ยมองเข้าไปที่ซุ้มล้อเอ๊ะเห็นคราบน้ำมันให้รู้เลยว่าสาดที่ซุ้มล้อให้รู้เลยดูที่ยางหุ้มเพลาได้ถ้าทิ้งไว้นานอ่ะเพลามันสึกเลี้ยวแล้วมีเสียงดังมันต้องเปลี่ยนยกเส้น ซึ่งมันก็จะเสียค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นมันเป็นการสังเกตอ่ะเราเห็นความผิดปกติของรถเนี่ยมันก็จะช่วยให้ save ค่าใช้จ่ายที่เราเห็นอย่างนี้เราก็ควรเนี่ยนำรถเข้าไปให้อู่ไปตรวจเช็คว่าเออคราบน้ำมันตรงนี้มันสาดมาจากตรงไหนมันกระเด็นมาจากอะไร
เป็นที่ยางหุ้มเพลาก็คือจะ
เปลี่ยนยางหุ้มเพลาพบแล้วควรแนะนำควรเปลี่ยนเพราะว่ามันเป็นจุดที่อยู่ต่ำเพราะว่าเวลามันฉีกขาดเนี่ย ขี้ฝุ่นเม็ดทรงเม็ดทรายเนี่ยมันก็เข้าไปได้สบายเลยแล้วข้างในเนี่ยมันก็เป็นลูกปืน พวกพวกขี้ฝุ่นหินเม็ดทรายที่มันเข้าไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปบดหัวเลี้ยวยูเทิร์นมีเสียงดังก๊อกก๊อกเนี่ยให้สันนิษฐานได้เลยว่าหัวเพลาขับไปแล้วเปลี่ยนยางกันฝุ่นก็ไม่หายแล้วถ้ามันดังใช่ถ้ามันดังแล้วเปลี่ยนยางกันฝุ่นก็ไม่หายแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่มันดังมันเกิดความรำคาญ